ทุกคนครับวันนี้ผมเพิ่งค้นพบความสามารถพิเศษของขั้วนะครับข้าวคั่วชอบเป็ด ตัวนี้และข้าวคั่ว พ่อโยนข้าวคั่วก็ไปคาบมาให้พ่อ
โอเค
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมายมีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆเพียงสามขั้นตอนเพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลยเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เจ เพท ช็อป ดอท คอม
รับทราบรับทราบจ้ะ มาพร้อมแล้วฟิตร่างกายปึงปังเลยตอนนี้
เอานะ ไปครับมา
ไปเลยจ้า
เอามานี่เอามานี่เอามานี่ ไอ้คว้า คว้า นั่น
อยากได้ก็มาเอาเองสิไปคาบมาให้แล้วไม่ใช่ทาสนะ
โอ้ย เอาอีก นี่นะดูนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วลุย
คว้า ไป
เหนื่อยอ่ะทำไมไม่ไปคาบเองบ้างวะ ไม่ใช่ทาสนะเนี่ย
เอาไปคาบมา ก็เตรียมเป็นหมา
แล้วทำไมตัวเองไม่ไปคาบเองล่ะ
ไปคาบเขาคว้า คว้า ทำไมกันมันเป็นมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงครับที่จริงอ่ะมันคาบมาให้ผมเด้ คว้า คว้า ครับตัวเล็กตัวเล็กอยากคาบเหรอตัวเล็กอยากคาบใช่ไหมอ่ะอ่ะไปไปคาบมาเออคว้ายา นั่น
ไม่ไม่ต้องมายุ่งเขาเรียกกันสองคนไม่ต้องมายุ่ง อันนี้มันของหนูกับพ่อเบงไม่ต้องมายุ่งนี่ จะยุ่งทำไมฮะ สู้สู้ได้หมดแล้วกูสู้รังแกตัวเล็กนี่เจอตาย แย่งเป็ดเหรอเป็ดใครเป็ดมันนี่มันรู้บ้างนะ
มา คว้าคว้าอย่าไปรังแกเขานี่เป็ด คว้าพอคว้า มามามาทำไมมันดื้อกันอ่ะอันนี้เป็ด ไปค่ะมา
อืมก็ไปฆ่าเองสิจะไปเล่นจะหยอกตัวนี้ไม่อยากหยอกเป็ด
ไปคาบมาอยู่ไหนเมื่อกี้ กว่า กว่า ไปคาบมา คาบ คาบ คว้า แป๊บนึงครับผิดพลาดทางเทคนิคอุ้ยแต่ตอนนั้นมันขับมาให้ผมเด้ ถ้าตั้งอันเขาว่าไม่ต้องมาแย่งตัวเล็กนะตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็กเรามาเล่นกันสองคนเราไม่ต้องให้มันเล่นด้วยอีตาทำไปเลย ไปเลย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเรามาเล่นกันสองคนมา อ่ะตัวเล็กไปคาบมา คาบมาเร็ว ตัวเล็กมาคาบมา ตัวเล็กมาคาบเร็ว มาเร็วมาเร็ว ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกไอ้ข้าวคั่วมันไม่กัดหรอก เจ้ามานี่เจ้ามา เจ้า
มามามาไม่เป็นไรพร้อมแล้วเมื่อกี้ไปกินน้ำเฉยๆมา
ว่า
มาเลยโยนเลยแบงค์โยนเลย
ไปคาบมา
ไปฆ่าเองสิ
เอาหัว ไปครับ ไป
แล้วทำไมไม่ไปเองแล้วโยนไปหาซะแตกอะไรไปจะเล่นกันกับพี่เขาเจ้าแล้ว ไม่สนุกจริงๆก็สนุกมากกว่าเอามาเล่นเรามาเล่นกันเถอะโอ้ไร้สาระอะไรโยนข้าม
โอ้